สำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ห้ามเลี้ยงทารกแรกเกิดด้วยวิธีนี้เด็ดขาดนะคะสำหรับการเลี้ยงลูกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะคุณแม่ต้องสั่งสมประสบการณ์ค่อยฝึกและค่อยเรียนรู้กันไปนะคะสำหรับการดูแลทารกโดยเฉพาะช่วงแรกเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราต้องใส่ใจในรายละเอียดนะคะ สิ่งที่ไม่ควรจะทำในช่วงแรกเกิดก็คือการอุ้มลูกนะ การอุ้มก็คือเอ๊ะอุ้มดีไหมดีดีแน่นอน แต่การอุ้มจะต้องประคองคอและหลังลูกนะคะ ในช่วงที่คอและหลังยังไม่แข็งแรงนะคะสามเดือนแรกเนี่ย เวลาจะอุ้มลูกขึ้นทุกครั้งหรืออุ้มเดินไปมาก็แล้วแต่ต้องอุ้มประคองบริเวณศีรษะนะบริเวณท้ายทอยบริเวณคอแล้วก็แผ่นหลังลูกเสมอ ไม่งั้นโอกาสที่จะมีกระดูกคลาดเคลื่อนได้เพราะคอและหลังยังไม่แข็งแรงอุ้มทุกครั้งนะไม่ว่าใครจะอุ้มก็แล้วแต่นะคะ ให้ประคองคอและหลังค่ะในช่วงสามเดือนแรก ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยห้ามทำอะไรอีกนะห้ามคุณแม่ป้อนน้ำลูกโดยเฉพาะเด็กที่กินนมแม่ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องให้ลูกดื่มน้ำตามหลังจากดื่มนมแม่แล้วบางคนเดี๋ยวลูก ลิ้นเป็นฝ้าขาวเดี๋ยวลูกกระหายน้ำเดี๋ยวลูกนั่นนี่อันนี้ไม่เป็นไร เพราะในนมแม่มีน้ำที่เพียงพออยู่แล้ว ไม่แนะนำให้ป้อนน้ำตามนมนะคะ โดยเฉพาะนมแม่ เพราะถ้าดื่มน้ำมากไปดื่มน้ำเยอะไป โอกาสที่ทำให้เป็นไงลูกท้องอืดลูกกินนมได้น้อยลง และน้ำก็ยังไปลดภูมิต้านทานที่อยู่ในปากลูกด้วย เพราะฉะนั้นลูกกินนมแม่ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องป้อนน้ำตาม แต่ถ้าสมมุติว่าให้ลูกกินนมผสม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณแม่อาจจะป้อนตามได้นิดหน่อยนะคะ เน้นว่าแค่นิดหน่อย เพราะว่าถ้าลูกดื่มน้ำเยอะไปเนี่ยทำให้ท้องอืดได้โดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คืออย่าป้อนอาหารเสริมเร็วเกินไปข้าวบดกล้วยขูดอะไรก็แล้วแต่บางคนเนี่ยป้อนตั้งแต่ลูกอยู่ไฟคุณแม่อยู่ไฟเลยยังไม่ถึงเดือนป้อนก็มีบางคนอาจดีมาหน่อยสามเดือนถึงป้อนก็มีอันนี้ยังไม่แนะนำนะแนะนำว่าป้อนอาหารเสริมหรือป้อนข้าวลูกหรือกล้วยก็แล้วแต่แนะนำว่าควรป้อนในช่วงลูกอายุประมาณหกเดือนขึ้นไปเพราะเขามีความพร้อมนะคะในการที่จะย่อยอาหารมีน้ำย่อยโปรตีนย่อยคาร์โบไฮเดรตย่อยไขมันแล้วนะคะในลำไส้ของลูกในกระเพาะของลูกเนี่ยเพราะฉะนั้น แนะนำว่าประมาณหกเดือนขึ้นไปถึงป้อนอาหารเสริมลูกดีกว่าหรือถ้าจะป้อนเร็วกว่านั้นต้องอยู่ในคำแนะนำของกุมารแพทย์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสามข้อนี้นะคะไม่แนะนำให้ ทำกับทารกโดยเฉพาะช่วงแรกเกิดหนึ่งอุ้มไม่ประคองคอและหลังสองป้อนน้ำหลังลูกกินนมทุกครั้งเยอะๆนะคะสามก็คือป้อนอาหารเสริมที่เร็วกว่าหกเดือนนั่นเองค่ะ